อะไรเป็นไรมึง
อะไร
เมื่อกี้มึงยังโมโหกูอยู่เลย อะไรเนี่ยกูพิมพ์ข้อความอยู่
ดอก หน้าหีควาย มาเอาคืนมาเลยนะ
กูเจอมาในห้องเฉยๆ ใครจะไปกล้าหยิบของเขามาเขาไม่อยู่แล้วกูเก็บห้องให้เขาอยู่แล้วเจอใต้เตียง พี่นันเขาไม่ว่าอะไรหรอก เขาชิว กูขโมยมาเล่นกับมึงเลยเนี่ย
เฮียมึงโทรบอกเขาเลย
ฮะ
โทรบอกเขาเลย
โทรบอกเขาก็รู้ดิ
เหี้ยจริงเลย
ถ้าเขาโกรธกูทำไงอะ
เดี๋ยวกูโทรบอกเขา
แล้วแต่ บอกได้ถ้าบอกความจริงอะเขาน่าจะแบบว่าโอเคว่ามากกว่านี้นะ มึงบอกดีกว่า
ไม่ทำดีดิ